วันนี้แจกจริงนะฮะหลังจากยี่สิบหกมิถุนายนหลังจากวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนเนี่ยเราได้ประกาศออกไปวันนี้แจกจริงนะครับโดยคุณอัศวินมาแจกเองและผู้ที่ได้รับวันนี้ก็เป็นคุณครูจากจังหวัดนครสวรรค์ครับ
ครับ
นครสวรรค์ค่ะ
รับไปแล้วครับทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทจากผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทอง
ครับ
ครับ
ใช่ครับ ก็เรามีแจกอย่างงี้เพื่อเป็นการขอบคุณลูกค้าทุก ๆ ปีครับ
ในรายสัปดาห์เนี่ยแจกอยู่แล้วสัปดาห์ละ
หนึ่ง
สองท่านท่านละ หนึ่งหมื่น บาทสองท่านทุกสัปดาห์
ครับ ใช่ครับ
ปีหนึ่งก็จะมาแจกล้านหนึ่ง
ใช่ครับ
นะฮะด้วยแนวนโยบายต้องการอยากขอบคุณลูกค้าใช่ไหมพี่
ครับ ใช่ครับ
คุณครูผู้โชคดีค่ะ
ค่ะ ก็ดีใจอะค่ะ เพราะว่ารู้แล้วว่ารายการนี้เขาแจกจริง เพราะว่าเราใช้ผลิตภัณฑ์เขาเป็นประจำ ที่นครสวรรค์เขานิยมใช้มาก เราเป็นแม่ครัวสมัครเล่น เราอยากจะให้มีฝีมือดี อร่อย เราก็มั่นใจว่าถ้าเราใช้เหมือนที่อาหารตามสั่งร้านที่เรากินประจำเนี่ยใช้ บ้านเราเหยาะปุ๊บก็ต้องอร่อยเหมือนกันค่ะ
อืม
ส่งมาสามปีค่ะ ส่งมาตลอด คือจริงๆอยากได้แค่ หนึ่งหมื่น บาท เพราะว่าเรารู้ว่าที่นี่เขาแจก หนึ่งหมื่น บาท แล้วมีรางวัล หนึ่งล้านบาท เมื่อสามปีที่แล้วน้องชายเคยได้จริง เขาแจกจริง เราก็เลยรู้สึกว่าถ้าพี่ได้สัก หนึ่งหมื่น พี่ก็จะดีใจแล้วอะไรเงี้ยค่ะ เลยส่งมาตลอด แล้วพอมาเซอร์ไพรส์ตรง หนึ่งล้านบาทเงี้ยค่ะ ก็บอกแม่ว่าเรารวยแล้วนะ <laughs> เรารวยแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ จากนี้จะเอาไปทำอะไรยังไงบ้างคะคุณครู
ก็ฝากคุณแม่เก็บอะค่ะ เพราะว่าเราไม่มีโครงการอะไรอะค่ะ เราพอพอกินพอใช้เท่าที่เราพอใจค่ะ
ก็รู้สึกยินดีเหมือนกันครับ เอ่อ มีลูกค้าจริง ๆ แล้วก็แบบว่าเราได้ตอบแทนเขา
ภูมิใจ
เราก็ภูมิใจครับ ตอนนี้ก็จะมีอย่างงี้ไปเรื่อย ๆ ก่อนนะครับ
ค่ะจะมี
อยากจะให้ผลิตภัณฑ์สนับสนุนไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าลูกค้านิยมมากจริงๆค่ะ
ครับ ครับผม ครับ ก็ถ้าเกิดว่าลูกค้ายังสนับสนุนเรานะครับ เราก็จะมีการ อ่า คืนกำไรให้ลูกค้าแบบนี้ไปเรื่อย ๆ ครับ
ทางรายการต้องขอบคุณนะฮะคุณอัศวินนะครับผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตราฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองซึ่งเป็นผู้สนับสนุนหลักทำให้ลูกทุ่งเนี่ยยังคงอยู่คู่กับประชาชนลูกทุ่งนั้นเป็นบทเพลงเป็นตำนานเป็นมรดกของชาติไทยและก็มีผู้สืบทอดน้อยหนึ่งในนั้นนะครับที่ดำรงคงอยู่เป็นระยะเวลากว่าสามสิบปีคือรายการชุมทางดาวทองเป็นเหมือนเสาหลักในวงการลูกทุ่งและได้รับการสนับสนุนหลักหลักเลยนะฮะหลักเลยคือผู้สนับสนุนหลักของเราเลยคือผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวตาฉลากทองและตราแม่ครัวฉลากทองขอบคุณคุณอัศวินนะฮะ
อืม ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณครูด้วยนะฮะ
ค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิง อย่าลืมกด subscribe YouTube daradaily Official กันไว้นะคะ